เอาล่ะสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับช่อง Thunderpol วันนี้ผมจะมาบอกอัปเดตเกี่ยวกับรถถัง ในอัปเดตครั้งถัดไปอย่าง Tusk Force นะครับ ว่ามีอะไรโดดเด่นหรือว่าน่าสนใจกันบ้าง และตอนนี้นะครับผมอยู่ใน Dev Server ของ War Thunder เนาะอย่างแรกนะครับที่ผมสรุปมาได้ก็จะเป็นตัว Electronic FCS นะครับ หรือว่า Firing Control System ก็คือตามชื่อเลยเป็นระบบการควบคุมการยิงของรถถังนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยระบบนี้มีมาในเกมนานแล้ว อย่างคันนี้ครับ XM246 เขามีตัวระบบ FCS นี้เข้ามาแล้ว ก็คือการที่ว่าถ้าระบบนี้ถูกยิงเสียหาย ระบบการควบคุมการยิงเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานได้เลยนะครับ แล้วใน Dev Server เนี่ยครับเขาได้เพิ่มเข้ามาในรถถังจำพวก MBT ซะส่วนใหญ่ อย่างคันแรกที่ผมจะพาไปดูก็คือจะเป็นตัว T90M ตัว T90M เนี่ยครับ ถ้าในเกมเวอร์ชันปัจจุบันณวันที่ผมอัดอยู่เนี่ย ตัว FCS เนี่ยยังไม่เข้ามา เขาจะเข้ามาในอัปเดตครั้งถัดไปไอตัว Tusk Force เนี่ยครับเขาจะเพิ่มเข้ามาเนี่ยครับเป็นระบบควบคุมการยิง ถ้าระบบนี้ถูกยิง มันจะไม่สามารถควบคุมการยิงได้เลย ก็จะเหมือนกับไอตัว XM246 ที่ผมโชว์ไปเมื่อกี้ ถ้าถูกยิงปุ๊บจะไม่สามารถใช้งานได้เลย โดยตัวเกมเนี่ยเขาจะอัปเดตมาค่อนข้างเยอะว่าจะมีรถถังคันไหนบ้างนะครับ ผมจะไล่อย่างคันแรกก่อน คันแรกก็จะเป็นของฝั่งโซเวียตนะครับ ก็จะมี T72 T80 แล้วก็ T90 ส่วนฝั่งจีนนะครับ ฝั่งจีนก็จะมีตัว ZTZ96 ZTZ99 WZ1001E LCT นะครับ แล้วก็ VT4A1 MBT 2000 แล้วก็ Alcalis 1นะครับ อันนี้ที่เขาจะเพิ่มเข้ามา อีกนิดนึง ตรงรถถังที่ผมกล่าวไปข้างต้นเนี่ยครับ เขามีการอัปเดตตัวโมดูลของพวกระบบควบคุมหันซ้ายขวาแล้วก็ก้มเงยนะครับ อย่างตรงนี้จะเห็นว่าจะมีเหมือนเป็นเอกลักษณ์มากขึ้นของรถถังคันนั้นๆนะครับ อย่าง T90 เนี่ยก็จะมีตัวนี้ตัว horizontal aim diving นี่ แล้วก็ตัว vertical ก็จะมีเพิ่มเข้ามานะครับเดี๋ยวผมพาไปดู T72 หน่อยแล้วกันคันนี้แล้วกันเนี่ยเขาก็จะเพิ่มเข้ามานะครับ ระบบ Auto Reload Auto Reload อันนี้จะมี 3 คันนะครับ ที่ว่าเขาจะทำการปรับโมดูลก็คือจะมี T72 T80 และ T90 ผมไปดูนิดนึง Ammo เขาจะมีการปรับโมดูลนะครับนี่แบบนี้ อันนี้ค่อนข้างผมว่าน่าจะยังไม่สมบูรณ์เนาะทีนี้ไปดูการปรับอัปเดต balance กันนิดนึง อัปเดต balance นะครับ ครั้งนี้จะมีค่อนข้างหลายคันอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวคันแรกที่ผมจะพาไปดูจะเป็นตัว Falcon ตัว Falcon เนี่ยครับเขาจะได้การ buff ขึ้นมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ โดยการ buff เนี่ยครับเขาจะเพิ่มจากความจุของกระสุน ความจุของกระสุนจากเดิมนะครับ ตอนนี้ก็คืออยู่ที่ 620 เพิ่มเป็น 680 นัด ความเร็วหมุนป้อมจาก 80 องศาต่อวินาที เพิ่มไปเป็น 90 องศาต่อวินาที ความเร็วการก้มเงยจาก 40 องศาต่อวินาที เพิ่มเป็น 50 องศาต่อวินาที แล้วก็มีการ buff เกราะขึ้นอย่างทางด้านหน้าตรงนี้ เกราะด้านหน้าเนี่ยครับจากเดิมเนี่ยเขาจะเป็น 10มิลลิเมตรเนาะแล้วก็เพิ่มมาเป็น 20 จากด้านข้างที่ว่าเป็น 10มิลลิเมตรก็เพิ่มเป็น 15 ทางด้านข้างและด้านหลังนะครับ ส่วนหลังคาจาก 6มิลลิเมตรเพิ่มเป็น 15มิลลิเมตร แล้วก็จากลำตัวนี้น่าจะช่วงไหนเดี๋ยวผมหาก่อน ลำตัวถ้าในสเปคที่เขาเขียนไว้เนี่ยลำตัวจาก 6มิลลิเมตรเพิ่มเป็น 20มิลลิเมตรนะครับ อันนี้สำหรับ Falcon ต่อไปครับจะเป็นรถถังเยอรมันเนาะ รถถังเยอรมัน Jagdpanzer นี่อันนี้ Jagdpanzer นะครับเขา ที่อันนี้เขาโดน nerf ลงนิดนึง ก็คือเพิ่มน้ำหนักจาก 15.8 ตัน เพิ่มเป็น 16 ตันนะครับทำให้ความเร็วสูงสุดเนี่ยจาก 42 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็จะลดลงเป็น 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้ก็ยังไม่อัปเดตนะ ถ้าตัวเลขตรงนี้จะยังไม่อัปเดต แต่ว่าในตัวฟอรัมที่เขาปล่อยออกมาเนี่ย ก็จะลดเหลือ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทีนี้กระโดดไปดู Conqueror นี่ ทั้งไอ้ Caernarvon แล้วก็ Conqueror นะครับ อันนี้ เขามีการเพิ่มกำลังเครื่องยนต์ เพิ่มกำลังเครื่องยนต์นะครับ จาก 810 แรงม้า เพิ่มเป็น 821 แรงม้า โดยการเพิ่มนี่คือเพิ่มเพื่อปรับให้เป็นความสมจริงนะครับ เป็นความสมจริงเท่านั้น ไม่ได้มีผลต่อความเร็วในเกมเท่าไหร่ ทีนี้อีกคันนึงจะเป็นตัว M728 CEV แล้วก็ Centurion Mark 5 AVRE นะครับ ที่ว่าตัว Dozer Blade จะไม่สามารถใช้งานได้ ก็เขาจะแก้ในอัปเดตนี้นะครับ ว่าจะกลับมาใช้งานได้ เดี๋ยวผม insert ภาพให้ดู อันนี้ผมหารถถังคันนี้ไม่เจอจริงๆ อีกคันนึงจะเป็น ZSU 234 M2 นี่คันนี้นะครับ ตัวนี้เขาจะเป็นการแก้บั๊กนะครับ ก็คือเมื่อคันนี้เรายิงไปแล้วกระสุนหมด ตัวหน้ากระสุนแถบด้านล่างเนี่ย มันจะขึ้นว่ามันไม่หมด นะครับ มันบั๊กอยู่ อันนี้เขาแก้ให้มันเหมือนว่าให้มันหมดแล้ว ให้มันโชว์ว่าหมดแล้วอะไรเงี้ยครับ อันนี้ผมก็เคยเจออยู่นะ มันเป็นบั๊กอยู่เหมือนกัน แล้วก็ถัดไปนะครับจะเป็นตัว M18 GMC M18 GMC นี่ ทุกสัญชาติเลยนะครับ อันนี้ผมพาเข้าไปดูก่อน ตัว M18 GMC เนี่ยครับเขาได้แก้ตัวจุด50 บนหลังคานะครับ ตรงคนตรงนี้แหละ ก็คือสามารถหมุนได้แบบ 360 องศาแล้ว นี่ผมมาหาให้ดูก่อน ปึ๊บ นี่แบบนี้ คือจากเดิมอะครับ จากเดิมเนี่ยเวลาเราหันป้อมอะแล้วถ้า ปืนกลด้านบนเขาหันไปก่อนเนี่ยครับ มัน จะไม่สามารถหันได้ 360 องศา มันจะเหมือนว่าติด อยู่นิดนึง นะครับ อันนี้ก็สามารถหมุน ได้อิสระแบบ 360 องศาแหละนะครับ อันนี้สำหรับ M18 GMC เนอะ โอเค แล้วก็ต่อไปครับ ต่อไปอันนี้ส่วนตัวที่ผมจะชอบนิดนึงก็คือการที่ว่าเขาเพิ่มฟีเจอร์ต้นไม้ ถามว่าฟีเจอร์ต้นไม้เป็นยังไง คือจากเดิมครับเกมที่เราเล่นอยู่ปัจจุบันเนาะ คือการที่ว่าเรายิงไปอย่างเงี้ย ยิงต้นไม้ให้มันล้มอ่ะ มันก็จะล้มทั้งต้นอย่างนี้ใช่ไหม ทีนี้เขาได้อัปเดตเพิ่มขึ้นมา ก็คือว่า ถ้าเรายิงตัวปืนหลักของรถถังเนี่ย ตรงส่วนไหนมันจะหักแค่ส่วนนั้น เดี๋ยวผมจะยิงให้ดู เห็นไหม มันก็จะยังเหลือตอที่เรายิงทิ้งไว้อยู่ เดี๋ยวผมดูยิงคันนี้ ขอยิงสูงหน่อย นะมันก็จะหักตามที่เรายิง อันนี้ผมถือว่ามันเก๋ดีนะ คือจริงๆมันไม่ต้องอัปเดตมาก็ได้อะแต่ว่าอัปเดตมาแล้วมันก็สมจริงดี อันนี้ผมชอบนะ เขาจะหักแบบนี้ แล้วก็พวกต้นไม้ที่ใหญ่มากๆ ใหญ่มากๆเนี่ยก็จะไม่สามารถยิงล้มได้ละ ต้องใช้ปืนหลักยิงเอา แล้วมันก็จะเหลือตอไม้แบบนี้ ไอ้พวกต้นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย อย่างงี้ต้นเล็กๆยังยิงได้อยู่ เดี๋ยวผมตัดตอเห็นไหม มันก็จะเหลือตอแค่นี้ นะครับ อันนี้สำหรับฟีเจอร์ต้นไม้ที่ผมชอบมากเลย ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ